โรงเรียนอนุบาล Kwanrat
อนุบาล Kwanrat สวัสดีค่ะ กิจกรรมจับคู่เงาแบบนี้ เป็นกิจกรรมที่ทั้งเด็กเตรียมอนุบาลและเด็กอนุบาลทำได้อย่างสนุกและตั้งใจ ในขณะที่เด็กๆ หาว่าเงาไหนตรงกับภาพจริง พวกเขากำลังฝึกคิด วิเคราะห์ เปรียบเทียบ และใช้สายตาอย่างมีสมาธิ เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อมือเล็กในการหยิบ จับ และวางภาพอย่างแม่นยำ พร้อมทั้งฝึกฟังคำถาม ฝึกพูดชื่อสิ่งของ และเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ไปในตัว บางคนเริ่มอธิบายเหตุผลด้วยภาษาของตัวเอง บางคนใช้ท่าทางสื่อสารอย่างมั่นใจ ซึ่งล้วนเป็นพัฒนาการที่เติบโตไปตามวัยอย่างเหมาะสม และที่สำคัญคุณครูไม่ได้แค่สังเกตว่าเด็กตอบถูกไหม แต่ยังคอยฟัง คอยดูและจดจำพฤติกรรมของเด็กแต่ละคน เพื่อนำไปใช้วางแผนส่งเสริมรายบุคคลให้เหมาะสมยิ่งขึ้น เพราะสำหรับเด็กเล็กแล้ว การเรียนรู้ที่ดีที่สุดมักซ่อนอยู่ในกิจกรรมที่เรียบง่าย เหมือนกิจกรรมจับคู่เงานี้ ที่ดูเหมือนเล่น แต่เต็มไปด้วยพลังของการพัฒนาในทุกมิติ